ลงมาก็ขาดทุนพอดี
นักร้อง
อันนี้ไปไว้ก่อน
นักร้องชั้นหนึ่งโอ้วง
คนนี้ร้องชัดเจนอีกใครน้อยเนาะ
เจ้าสอดินสอ
อันนี้เสียงเจ้าเพลงอัง
ดินสอ
เพลงอังค่ะนี่เพลงอัง
ดินสอจะเรียกเสียงเด็กคนนี้ครับ
อันนี้เพลงอัง
เสียงร้องชัดเจนขาดขาดอย่างนี้ต้องเด็กโตแล้ว
ดูมวลกล้าม
เสียงเพลงอังเหรอเหมือนเด็กผู้หญิงเสียงเหมือนเสียงเด็กผู้หญิง
เด็กเด็ก
ตรงกลางนอนตากแดดมีเวลานอนตากแดด
โตซะก่อนเสียงมันถึงจะมีเสียงบทท่านโค เสียงบทท่านโคเสียงมันเล็กหน่อย
มาแล้วผู้กัน
มาที่
ผู้กันเลยดินสอ
ผู้การ
ตื่นแล้วยังตื่นแล้วยัง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยกคำเลย
ผู้การ
ชาย
ลงมาลงมา
กราบหลวงปู่เป็นยัง
ลงมาทักกันก่อนลงมาทักกันก่อน
อยู่ที่คางเรา
เกาหัวแล้วอ่ะ
ครับก่อน
รู้จักกันหรือเปล่า
ตอนนี้ยืนอยู่
ครับอย่างครับ
สนใจ
อ้าวทำไมอ่ะ กลัวกลัวกล้องเหรอ
กลัวกล้อง
โอ้ยเว้ย แม่
แสดงว่ามันรู้จักอำนาจแล้วแสดงเขารู้จักอำนาจของเขาแล้ว อำนาจของเขาก็คือร้องไห้เลยมันเป็นอำนาจ
เป็นอำนาจอำนาจแปด
ใช่อำนาจต่อรองไง
อำนาจต่อรอง
เด็ก พระพุทธเจ้าบอกอำนาจของเด็กมีเสียงอำนาจร้องเสียงร้องของเด็กเป็นอำนาจต่อรอง
พ่อแม่อยู่ที่ไหนก็ต้องหยุดนะ
เขาเคยบอกว่าเด็กบริสุทธิ์เกิดมาไม่มีอะไรหรอก
จริง
มันหมุนไม่ได้ เกิดมาก็กรี๊ดกรี๊ด
ออกมาไอ้พยาบาลต้องตบให้มันร้องอ่ะ
ตบให้ร้อง
เออมันก็ไม่ร้องเออ
สงสัย โมโหพยาบาลแต่ครั้งแรกอะ
ไม่ร้องโมโหแม่
ล้วงคอด้วย
พอครับ
อ๋ออยาก
พอครับพอครับ
ไม่เอาล้วงคอด้วย
โอ้ยโอ้ไม่ได้เอามา โอ้โห
พอร้องว่าเลยว่ามึงขังกูทำไมขังกูทำไม
โอ้เรือนี้ยังไม่เสร็จ
โอ้โหอีกสักสามปีเสร็จไหม
อ้าวแต่ก่อนมันไม่
ไม่เขาบอกปีนี้ครับเขาบอกแล้วว่าปีนี้เสร็จ
ฉลองเก้าสิบปีครับ
สองอีกสามปีไง
แต่ก่อนมันไม่ พังมากขนาดนี้
เขาขึ้นมา
ฉลองเก้าสิบก็อีกสามปี
เขากระดูกเรือเรียบร้อยแล้วเหลือกำลัง
ตอนตอนลากมาทำไมมันดูแข็งแรงดีจังเลย
เอามันหลายปีมันกี่ปีแล้วอ่ะ
เสื่อมเลยเหรอ
อืม
ตั้งแต่ฟิล์มภาพยนตร์เก่ามากเลยที่ถ่ายไว้
ไปหาเบอร์โทรอีกแล้ว
ตอนตอนแรกผมนึกว่าเพลงญี่ปุ่น
เออ
ตู
ช่องนี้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 ครับ
ช่องแมคเจนแดนเนี่ย
เออ
ช่องแคบแมคเจนแดน ชิดชิดชิด ชิดชิดชิด
พอนี่จะหักก็กลัว
ช่องแคบแมคเจนโอ้ย
ยอดยาก
ของแข้งของขา มายังว่างั้นเถอะเปียก
ระวังข้างล่างนะครับ
โอ้ย
แปดโมงทำงานแปดโมง
ข้ามสะพานโค้งรุ้ง
สีรุ้ง
มุ่ง
อันนี้สะพานสีรุ้ง
มุ่งสู่แดนสีวิไล
สะพานโค้งรุ้งไม่รู้มันจะเกิดไม่เกิดหรอ
อันนี้เป็นสะพานสายรุ้งอยู่
โค้งรุ้งนี่หลายล้าน ไอ้นี่ไม่กี่ตังค์ แต่สะพานโค้งรุ้งนี่หลายล้าน
โอ้ดูมันเก่งมากเลยนะมันมีความอุตสาหะพยายามเล็ดลอดขึ้นมา
เพราะมันเป็นพีชะไง
เออเงียบเชียบเลยไม่เห็นมีใคร
โน่นอยู่ลำนู้นครับลำหลังคาเขียวนู่น ลำหลังคาเขียว
อ๋อเถอะ ไม่ใช่หลัง
ลำม่วงไม่มี อ้าวได้ยินเสียงวิทยุ อ๋อมีข้าง
ลำนี้มีแค่สองคน
โน่นนะมันขึ้นไปหมดแล้วเนี่ยมันปีนขึ้นไปแล้วอ่ะ
ของจริง
นี่ก็จะเข้าหน้าต่างแล้วเนี่ย
เป็นธรรมชาติหมดแล้ว ก็พอเสร็จก็พอดีเป็นธรรมชาติอย่างสวย อืมเป็นธรรมชาติไง ของเก่าๆนี่เป็นธรรมชาติ ของใหม่ๆมันไม่เป็นธรรมชาติหรอก ต้องเก่ามันที่จะเป็นธรรมชาติ เอาเลยเอาเลย
นี่ปูกระเบื้องทั้งหมดเหรอ
ครับผม ไม่เขามีเหลือเหมือนกันนะดูไม่หมดหรอก
ทำเป็นสัญลักษณ์เฉย กันอะไรไม่ได้หรอกกัน กันอะไรไม่ได้กันงัวกันควายกันช้างกันม้ากันมดกันหมูอะไร ค่อยๆค่อยๆดู ท่าทีลาดเราปลอดภัยแล้วก็ค่อยว่ากัน ยังไม่ปลอดภัยก็ต้อง โอ้ยสันติไปพูดกับมันเลอะเทอะมันสันติมันใกล้ๆกับอเมริกา
สันติเขาไม่มีที่
ไปอเมริกาได้ง่ายกว่าเรา
มันใกล้ๆกับอเมริกาสันติ
เป็นจะไหนอ่ะ เออ ฟังนะนี่เอสดได้ว่าเนี่ย
ไม่ยังไม่สดครับ
เหรอๆต้องต้องบอกด้วยบอกว่าสันติใกล้กับอเมริกาต้องบอกเขาด้วย
เก็บไว้เฉย
เข้าไปดูเลย
สันตินั่นก็พวกพร้อมพัด สันติพวกพร้อมพัด
สันติพร้อมพัด
มีมีที่ว่านักการเมืองคนไปแซวผม ท่านน่ะพร้อมพักแต่ผมยังไม่พร้อม ท่านจะมาทำงาน
อ๋อเขาวางโครงให้
ผม
ยังไม่
พร้อมผมไม่อยากเอาท่าน
หัวหน้ามาแล้วยังครับเนี่ย หัวหน้าเปียมายัง
มาแล้วครับ
ผมนี่แหละครับหัวหน้าครับ
เปียในลูกน้องผมบอกดิ
พี่จะมาสมัครงานเหรอครับ
ฝนตกมา รางดินมันไม่ มันไม่ รางดินมันตันอ่ะ ฝนก็เลย ล้นรางดิน ระบายน้ำลงมาชะดินทรายแถวนั้น ไหลหนีหมดเลย หัวหน้าเปียไปไหนล่ะ ยายผมนะ คนรุ่นเก่า ออกจากนอกบ้านไปก็ถือว่าไปนอกหมดเลย ไปไหนไปนอก โอ้เราก็นึกว่าโอ้รุ่นยายนี่ ไปนอกที่คักแท้ว่ายายเรา เพื่อนเขาก็จะพูดกันนะไปชวนกันไปนอก ไปต่างตำบลไปต่างอำเภอถือว่าไปนอกหมดเลย ไปนอก
นอกบ้าน
เราคนรุ่นพ่อท่านพูดอย่างนี้หรือเปล่าครับ ไปนอกนะครับ
พวกนอกบ้านอืม ไปนอกไปใช้ไปนอก ไปทั้งนอก ไม่ ยายไม่ได้อยู่ในรั้วในวังหรอก
แล้วทำไมเป็นเยี่ยมไม่คุ้น
นั่นแหละเป็นก็เป็นหลานเจ้าเมืองคนสุดท้าย ก็คนทั้งเมืองอ่ะ ก็ต้องเคารพนับถือเรียก
แสดงว่า
ยังมีคุณ
แสดงว่าอุบลเนี่ย
จน เรานี่โตมาก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะยายเราชื่ออะไร เขาเรียกแต่ยังไม่คุ้นยังไม่คุ้นแล้วมันเอ๊ะเราชื่ออะไรว่ายายเรา
แสดงว่า
มันเป็นตำแหน่งไงยังไม่คุ้น
เฮ้ยเพิ่นเพิ่นบนอยู่เมื่อวานเพิ่นว่านี่มันขาดน้ำเนี่ยมันไม่ได้น้ำเฮ้ย เอาจริง
มันรกอ่ะ
มาทำงานตาม เจ้าพระยาสรรพสิทธิประสงค์นะครับท่าน เจ้าพระยาสรรพสิทธิประสงค์นี่เป็นลูกของรัชกาลที่ห้า เสร็จแล้วก็ ลูกๆหลานๆที่ ทำงานร่วมกับเจ้าพระยาสรรพสิทธิประสงค์นี่ก็ต้องเป็น เป็นเจ้าเมืองอ่ะ เจ้าเมืองพิบูลใช่ไหมครับ เจ้าเมืองพิบูลเจ้าเมืองนั่นเจ้าเมืองนี่สมัยก่อนยังเป็นเมืองโบราณ เป็นเมืองหน้าด่าน
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านอะไร
ไปโรงเรียนเหรอวันนี้
บุทุติดยัง บุทุติด
แต่ตรงนี้ตอนนี้ประโยชน์สุดแล้ว
กำลัง
ตวงเอาตวงเอาตักตวงเอาเลยกำลังดี
มันเลยเก้าโมงมาหน่อย
ตักตวง ตักตวงเอากำลังดี ปิดเลย ไม่ฟัง
ฟังเด็ก
ไม่ฟัง
ตูแน่นตูแน่นตูแน่น
ไม่ ไม่ฟังเลย เราจะรอฟังไม่พูดเลย
แต่มา
ดื้อแสดงว่าผีไม่เข้าสิงโม ใช่ไหม เออผีไม่เข้าสิงโมถ้าเด็กดื้อผีเข้าสิงไหม ผีเข้าสิงจำไว้
อิดนั่งใกล้ๆกับธรรมะใช่ไหมคะเขาบอกน้องบอกว่าไม่ดื้อแต่จริงๆแล้วน้องดื้อ
มาฟ้องใช่ไหม มาฟ้อง
มาบอก น้องบอกน้อง
เดี๋ยวไปเข้าลัทธิเอ่อ
ฮาลี อย่าอย่าฮาราคิรีแล้วกัน
อ๋อ ล้างล้างพิษ ล้างพิษกับ
ฮาราคิรี
ไปทานอาหารฮาราคิรีล้างก่อน
คาดว่า คาดว่า คงจะผอมลงนะ
เฮ้ยต้องให้ถอดเสื้อนี่ครับผม
วิทยุที่นี่พูดภาษาอีสานจะเมื่อจังไหนเนี่ย นี่ไงแป้งดอกนมแมว
ไงลูกนมแนวเนี่ยไงนี่ไงเหลืองเลยนั่น
ดอกเป็นกลีบ
ไหน
อันนั้นลูกมันน่ะ
นี่ลูกนี่ลูกมัน
เห็นลูกอ่ะ
ดอกสีเหลืองๆใช่ไหม
อ่า
แล้วดอกมัน
ดอกเราเนี่ยอยู่บนดอยโน่น
บ้านเรา
ดอก
คนอายุเท่าไหร่นะถึงจะมีผมสีดอกเรา หกสิบห้าหรอ
สิบหกสิบเจ็ดนั่นก็ดอกเราแล้วนั่นก็ดอกเราแล้ว เจอ เด็กสันติคนหนึ่ง
เดชา
เดชาก็มาตั้งแต่สิบเจ็ดสิบแปด
ดอกเราเลยด้วยดอก
มันค่อยๆมาตามเขาเองเนี่ยตรงนี้ขมับ
ยีนเนาะ
มันแล้วแต่ใช่
เพื่อน
แมวยังไม่ผม
น้อยส่งอาหารเหรอครับ
เพื่อนบอกไม่เจอหน้ากันนานนี่ขาวขึ้นเนาะ ก็ดูแขนยกแขนขึ้นมาดู ไม่ใช่แขน หัว
ยังออกกำลังกายครับ
เออ
เอาไปที่ สลาน้อยเหรอ
ครับเอาไปที่นาครับ
โอ้เอาแต่ข้าวเหนียวก็พอ
กับข้าว
อันนี้เป็นรายงานตัวแล้วเหรอ แบ่งกันเนาะ
นี่สางดีๆแล้วนี่เอาทรายมาใส่โอ้ยน่านั่งจะตาย สางดีๆเอาทรายมาโรย เด็กมาเล่น
แต่ว่าพอมีงานที่ยังไม่เสร็จ
เนี่ยสางให้ดีๆแล้วเอาทรายมาลงพื้นรับรองเด็กตึมเลยแหละ
เมื่อก่อนเนี่ยไม่ใช่อยู่กับพอท่านเขาลงครัวอยู่แถวนี้ ตักข้าวเสร็จก็มากิน นี่ย้ายลงครัวนี้ตรงนี้เลยไร้ความหมายเลย
อีกไม่นานน่ะถ้าผมไม่กวาดไปเดี๋ยวเดี๋ยวไม้บ้านมันก็ร่วงมาเต็มอีกมันก็เป็นอย่างนี้เก่าอ่ะ
เศษดิน
ยายขึ้นมาเยอะแยะมากมายไปหมดเลยแต่น่ากลัวน่า
ฮ่าฮ่า
นี่นี่ดอกเรานี่ดอกเราเนี่ย
ถ้าเราไปมีอุปทานกับ
ดอกเราหัวดอกเรา
สีดอกเรา
ถ้าเราไปโง่เราไม่รู้ เราไปมีอุปทานกับไอ้ที่เขาสร้างมาให้เรากลัวแล้วเราก็เกิดความกลัวขึ้นมาจริงๆมันไม่มีนะ แต่เราเกิดความ
ติ้วไม่มีลูกแล้วติ้วไปอยู่ที่ตุ๊กหมดแล้ว
เราก็ถูก ผีมันเข้า
ก่อนอยู่นี่ ก่อนที่ที่
เออ เออผีมันเข้าสิงเรา พอเราก็พา เออน้องภูมิไปดูหนังผีเรื่องแม่นาค
ไม่เหมือนเมื่อวานเลยอ่ะ เมื่อวานไม่พูดไม่จาหน้างอ
เข้าทางเข้าทาง
นอนฝันร้ายทั้งคืนเลยนะ
พูดเรื่องผีเนี่ยพูดเรื่องผีสนุกเลย
น่ะพูดกันใหญ่
แต่ข้างนอกไม่มีใครเขาสอนหรอกเรื่องผีที่ถูกต้อง ผีสมาธิผีข้างนอกไม่มีใครเขาสอนแต่พวกเรานี่สอน
หลอกต่อครับหลอกผีหลอกต่อย้ำเข้าไปอีก
แต่
แล้วดีไหมผีไม่เข้าสิงโมไม่ดื้อดีป่ะ
อ้าวสาธุ
ดีไหมครับ อ่าดี
อ่า
บางคนไม่ใส่แมสอ่ะหลายคนไม่ใส่แมสอ่ะ
มีกับข้าวอะไรวันนี้
แล้วเราก็ไม่ดื้อเชื่อฟังผู้ใหญ่เราก็จะไม่ถูก
ไม่ใช่
ข้าวยัง
ยังข้าวยังไม่ได้กิน
เราพิจารณา
ถ้าผีมันเข้าสิงเราเมื่อไหร่นะเราก็จะ
ไม่ได้ตักเลย
ยัง
เขาถามว่ากินข้าวกับอะไรกินข้าวกับแขว จะกินกับอะไร
คนนี้บอกว่ากินข้าวไม่เคยอิ่มเลย
เนี่ยจุกกันลุกไม่
กินข้าวกับแขว
รู้ป่ะ คนโลกีข้างนอก
กินข้าวกับแขว
แย่งกัน แย่งกัน
อ๋อเขายังไม่ปฏิเวท
ยังไม่ได้ตักนะ
ปัจเจเวกยังไม่เสร็จ ยังกินไม่ได้
ตักทีหลัง
ยังไม่ได้ปัจเจเวก มีระเบียบเรียบร้อย
ถนนเส้นนี้จะเย็นทั้งเส้นแล้วนะไม่มีแดด
เกือบแล้วเนี่ยต้นไม้มันโตหมดอีกหน่อยไม่มีแล้วแดด เดินที่ไหนก็มีแต่ร่มกับร่มแถวโน้นอีกหน่อยต้นยางต้นตาลขึ้นมา
เขาต้องทำสแลน ทำทำร่มทำสแลนให้
ตลาดอาริยาทำสแลน
นี่ไปกินข้าวอ่ะ เดี๋ยวก็ปัจเจเวกแล้ว อ๋อวันนี้
ตอนที่อยู่นี่อยู่เจแปนไม่ใช่ไม่อยู่การบินไทยไม่ใช่
เขาไม่ใช่คุคอนตัส
เออคาเท่เขาอยู่คาเท่
เออคาเท่
สิงคโปร์
คาเท่แต่ไม่คาที่
ตอนนี้คาที่แล้ว
คาที่ไปไหนไม่ได้แล้วค่ะ
โอ้โห เอาก้านผักพายมาใส่เยอะเลยชอบกินก้านผักพายเหรอ
โดนยุงกัดแล้วมันแพ้เป็นหนอง พ่อครูค่ะเด็กมหนึ่งที่เมื่อวานเขียนคำถาม ที่ที่วันจันทร์ เขียนคำถามไป เขาเป็นเด็กที่เรียนเก่งแล้วก็สนใจการเมืองมาก น้ำใจที่เขาเขียนที่ถามเรื่องการบรรลุธรรมของพระอรหันต์ เปรียบเทียบกับ การพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์
ยังไง
เขาเก่งเขาสนใจการเมืองมาก
ก็นั่นแหละเด็กพวกเราก็เรียนเรียนไปเรื่อยๆ
ไอ้วันนี้ไปหาลุงหรือเปล่า
เวลาเวลาสอนเขามาเรียนภาษาอังกฤษเขาจะชอบถาม เรื่องการเมืองคือเด็กทั้งชั้นจะสนใจการเมือง แต่ จะสนใจแบบว่าตอนนี้การเมืองเป็นยังไงอะไรยังไงเขาจะถาม เขาแบบว่า มีการพูดแบบว่าอยากเป็นนักการเมือง ข้างหน้า
ก็ดีพวกเด็กพวกเราไปเป็นนักการเมืองก็ดี ดีก็ไอ้พวกคนข้างนอกเขาเป็นนักการเมืองแล้วมันเป็นนักโกงเมืองกินเมือง เราพวกเราเป็นนักการเมืองก็ดี
ใจนี่เรียนหนังสือก็เก่งแล้วก็ฉลาดเวลาเรียนนี่ตาแป้วตั้งใจฟัง แล้วจะสนใจเด็กทั้งชั้นจะสนใจ
จริงๆแล้วนี่มันเป็นบารมีเด็กจะมาเรียนที่นี่ได้มาเรียนที่นี่มันก็บารมีคัดมาชั้นหนึ่งแล้ว
แล้ว
อยู่ดีๆจะพลัดเข้ามาได้ไงไม่มีบารมี
บอกว่ายังเคยคุยกันอยู่ว่าให้ให้ผู้ใหญ่เนี่ย ทำตารางชีวิตเหมือนเด็กสัมมาสิกขาทำได้ไหม ตื่นตีห้ารวมตัว
มันมีมันมีมันมี talent มันมีพรสวรรค์มันมี สิ่งเก่าบารมีเดิมมัน มาเรื่อยๆแล้วมันสะสม มันอยู่ดีๆมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจับแพะชนแกะมันก็ยัง เลือกตั้งอเมริกาไม่ได้
อันนี้อันนี้ก็ดอกเราแล้วเนี่ย
ไม่ใช่นี่ดอกเราแล้วที่นี่ ที่นี่มันแป้งแล้ว หัวแป้ง
อันนี้สีแทนครับ ขาวแทนดำ
มีหรือเปล่าของแพง การลงทุนหรือเปล่าบ้านล่าง
แล้ว
โน่นหวดเยอะเลยไม่มีได้ไง นี่หม้อก็เยอะ ยืนยันอุปกรณ์อยู่นะมันต้องมี ไหนเปิดดูดิ โอ้โหอุ่นเลยเนี่ยนี่ เต็มเลย
ร้อนจนชวน อุ้ยมุดทันไฟดิ
โลขั้นโลขั้นยังไม่กลับ อย่างอย่างอย่างมดจัดที่มดขบเหรอ
มดขบมดใช่ มดขบ
มดขบ ตำมะฮุงตำมะฮุงไม่ทราบมะฮุง
ตามเขาตำอยู่นะเขาใช้ครกตำอยู่
เด็กก็ไปทราบ
ไม้เขาตาม เขาตำอยู่เขาไม่ซาวซาวมันไม่เข้าเนื้อนะถ้าตำมันเข้าเนื้อ อ่าซาวมันไม่เข้าเนื้อแต่ถ้าตำนี่มันเข้าเนื้อ ผู้นำจีนมอบเหรียญรางวัลแก่สี่ฮีโร่สู้โควิดโอ้
พยายามกินข้าวตา
เออตำนินผักตำนิน ผักตำนินนี่ก็ใช่ ตำนิน โอ้เราใบแก่ๆไปทำอะไร อ๋อ ใบแก่ๆไปคั้นน้ำ เอาเลยเอาเลย เติมน้ำมันให้เต็มๆจะได้วิ่งเต็มที่
หัวหน้าสุวรรณไปไหนครับไม่เห็นเลย
จะตบมือให้หมดเลยโอ้ เนี่ยคนมีแฟนแล้วก็จะเกิด
โอ้โหโมมีแฟนแล้ว
อย่าไปมีแฟนนะไปมีแฟนแล้วมันจะเกิดผีเข้าสิง
โมมีแฟนแล้วเหรอ
มีโปรเจกต์ปลูกอะไรใหม่นะ มีโปรเจกต์ปลูกต้นอะไรใหม่
ผมก็จะปลูก ยางนาครับยางนา
โอ้ยางนาก็ออกเยอะแยะอยู่แล้ว
ครับ
จะปลูกยางนาอีกเหรอ
ไป นาคำกลาง
เอาให้เป็นร่มไปเลยเนาะ
เขาตีเป็นมูลค่าด้วยครับเป็นทรัพย์สิน
ยางอยู่สวนก็บอกว่ายางนา
สามารถเอาไปเข้าธนาคารกู้เงินได้
ผีมันเข้าสิงเรา
โอ้ฟัง
ก่อนเข้าสิงทำไง ก่อนเข้าสิงทำไง
ก็ต้องไปอ่างทองก่อนนะ
ไปอ่างทองก่อนเนาะ
ก่อนเทวดาเข้าทรง ก่อนก่อนผีเข้าสิง ก่อนผีเข้าสิงจะเป็นอย่างไรก่อนครับ
ต้องตั้งสติ
ก่อนเข้าสิงก็ต้อง เข้าอันนี้ก่อนนะ
ตั้งสติมองป้ายดีๆว่าไหนสิงไหนอ่างทอง
เข้าผิดแยก
เข้าผิดแยก